สื่อชี้ขายดีอาซไม่เสียหาย อโมริมขอกลางรับชั้นสูงจริงหรือไม่ เดี๋ยวมาชี้แจงให้ฟัง พรีวิวลิเวอร์พูลเจอกับอตาลันต้าจัดเต็มคืนนี้จะมี comeback หรือเปล่า สรุปข่าวลิเวอร์พูลประจำวันที่ สิบแปด เมษายนกับผมโคตรแอ็คนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้กันนะครับ แล้วมาอัปเดตข่าวสารกันนะครับ ซึ่งเรื่องราววันนี้มีบทวิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องการขายดีอาซว่าไม่เสียหายเป็นอย่างไร เรื่องราวพรีวิวแบบจัดเต็มแล้วก็เรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจนะฮะ ก็ก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีด้วยนี่ก็น่าสนใจไม่แพ้กันนะครับ Premium Craft Pizza นิวยอร์กพิซซ่าตำนานแป้ง สี่ร้อย ปีบางกรอบหอมอร่อยมีให้เลือกหลากหลายหน้าในกรุงเทพมีหลายสาขาต่างจังหวัดมี สาม สาขาโทรสั่ง Delivery ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ ห้า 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 การันตีความอร่อยนะครับรวมไปถึงพื้น Smart Mat สวยเหมือนไม้ทนเหมือนหินใครต้องการปูพื้นบ้านใหม่ SPC Smart Mat ตอบโจทย์ทุกการใช้งานกันเชื้อรากันแบคทีเรียกันปลวกกันน้ำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผิวสัมผัสคล้ายไม้จริงมีลายให้เลือกมากมายนะครับสนใจไปที่โฮมโปรกรุงเทพปริมณฑลร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศหรือสั่งตรงทางเพจ Smart Mat หรือโทร ศูนย์ หก สาม สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด แปด นะครับ เริ่มต้นกันเลยนะฮะก่อนอื่นเมื่อคืนนี้มาดูผลการแข่งขันในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก่อนนะครับแมนซิตี้เจอกับมาดริดนะครับในเกมรอบแปดทีมสุดท้ายนะเลกที่สองเลกแรกเนี่ยเสมอกันมาสามต่อสาม เลกที่สองครับเมื่อคืนนี้ก็หนึ่งต่อหนึ่งในเวลาครับแล้วก็ต่อแล้วก็ไปที่การดวลจุดโทษครับ ปรากฏว่าดวลจุดโทษนะเป็นเรอัลมาดริดที่ แม่นจุดโทษมากกว่าชัวร์จุดโทษมากกว่าเรอัลมาดริดชนะแมนซิตี้ครับเขี่ยแมนซิตี้ตกรอบครับแชมป์เก่ากระเด็นเรียบร้อยแล้วนะครับก็เท่ากับว่าแมนซิตี้ไม่สามารถป้องกันแชมป์ได้ นะในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนี่นะเหมือนจะมีมาดริดเนี่ยเป็นทีมเดียวเลยมั้งในช่วงแบบ สิบยี่สิบ ปีหลังเนี่ยที่สามารถป้องกันแชมป์ได้แบบที่สามารถได้แชมป์ติดๆกันได้นะฮะ คือพอไปเจอราชันของจริงนี่โอ้โหสุด โดนเลยฮะในช่วงเวลาแบบกดดันกดดันกับการยิงจุดโทษแบบเนี้ยนะครับ มาก็ ทีมจากอังกฤษกระเด็นอีกหนึ่ง เพราะนั้นยังไม่พอครับอาร์เซนอลก็กระเด็นเช่นกันครับนัดแรก นะเสมอกันมา สองสอง แต่นัดนี้โดนบาเยิร์นยิงชนะ หนึ่งศูนย์ ครับสกอร์รวมบาเยิร์นเข้ารอบ สามต่อสอง ครับอาร์เซนอลล่วงอีกทีมหนึ่งอังกฤษกระเด็นหมดแล้วครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกส่วน ยูโรป้าก็เดี๋ยวรอดูคืนนี้ฮะว่าจะกระเด็นหมดเปล่า ไอ อะไรนะเวสต์แฮม เวสต์แฮมก็โดนเลเวอร์ถล่มมานัดแรกเราก็โดนอตาลันต้าถล่มมานัดแรกมันจะมีปาฏิหาริย์พลิกล็อกไหม นะจะกระเด็นตกกันหมดหรือเปล่าอังกฤษเดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวได้รู้แน่ค่ำคืนนี้ครับสำหรับศึก ยูโรปาลีกนะครับของเรานั่นเองนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยก็มีโปรแกรมเหมือนกันนะอยู่ไหนวะนี่อ่ะลิเวอร์พูลเป็นยูโรปาลีกนะ ตีสองครับเจอกับอตาลันต้าไปเยือนครับถ่ายทอดสดทาง บี อิน Sport สาม นี่ ตามนี้เลย จริงๆเนี่ยมันยังมีแอสตันวิลล่าอีกทีมหนึ่งด้วยนะอืมมีแอสตันวิลล่าเจอกับริวแอสตันวิลล่าชนะริวมาก่อน สองหนึ่ง ก็ถ้าไม่มีอะไรผิดคาดแอสตันวิลล่าอาจจะเป็น ทีมที่เข้าสู่รอบต่อไปได้อันนี้เป็นคอนเฟอเรนซ์ลีกนะรายการที่ต่ำกว่ายูโรปาลีก แต่มาดูซิว่าจะ <laughs> อังกฤษจะเหลือกี่ทีมกันนะฮะ เออปีนี้กระเด็นหมดครับ นะแต่เราก็คาดหวังว่าเราอาจจะ comeback แล้วก็เป็นการสร้างชื่อกับอังกฤษก็ได้นะครับ การเจอกับอตาลันต้าครับต้องบอกว่าสองนัดหลังสุดเวลาเตะในแอนฟิลด์เราแพ้อตาลันต้าหมดเลยแต่ว่าครั้งนั้นตอนที่ไปเยือนที่รังของอตาลันต้าเราเคยชนะมาได้ห้าต่อศูนย์ เราหลายๆคนก็บอกว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งไปทิ้งความหวังนะฮะอตาลันต้านี่แปลกอย่างหนึ่งในช่วงสามนัดหลังในลงในลีกในบอลถ้วยในประเทศเนี่ย แพ้มาสองนัดนะมีแพ้ฟิออแพ้กากายารีแล้วก็มีเสมอนัดหนึ่งเสมอกับเวโรนา ก็คือฟอร์มไม่ได้ดีครับในลีกในบ้านตัวเองในประเทศตัวเองฟอร์มไม่ได้ดีแต่มาชนะลิเวอร์พูล สามศูนย์ นะครับเป็นเรื่องประหลาดมากแต่ว่าลิเวอร์พูลของเราเนี่ยฟอร์มไม่ดีจริงๆนะฮะตอนนี้สามนัดหลังสุดไม่ชนะใครมีเสมอแมนยู สองสอง แพ้อตาลันต้า ศูนย์สาม เมื่อนัดที่แล้วแล้วก็เกมลีกนัดล่าสุดแพ้กับคริสตัลพาเลซมาศูนย์ต่อหนึ่ง นะครับมาอัปเดตสภาพทีมกันนะครับเจอร์เก้นคล็อปอัปเดตนะครับว่าอาการของคอนเนอร์แบดลีย์เนี่ย นะมันเป็นอาการเดียวกับที่ก่อนหน้านี้ย้ำนะว่าก่อนหน้านี้ที่กาเฟนแบกเคยเจ็บแล้วกลับมาเนี่ยกาเฟนแบกก็มีอาการแบบยืดนะยืดแล้วข้อเท้ามันมันยืดเกินไปนะครับมันทำให้ตอนนี้คาดกันนะฮะแบบว่าคล็อปบอกว่าผลการสแกนออกมาแล้วก็ มีการประเมินว่าต้องพักประมาณสักสองสัปดาห์น่าจะกลับมาได้ประมาณสัปดาห์แรกของเดือนพฤษภาคม อ่าก็ประมาณต้นเดือนพฤษภาคมนั่นแหละ แล้วก็มันเป็นเพียงแค่อาการเส้นเอ็นยืดเกินไปเท่านั้นไม่ได้รุนแรงอะไรแต่ว่ามันก็เพียงพอที่จะทำให้เขาลงเล่นคืนนี้ไม่ได้แล้วก็สองสัปดาห์จากนี้นะครับส่วนคนอื่นๆเจอร์เก้นคล็อปยืนยันว่าไม่มีใครเจ็บเพิ่มเติมสบายดี คนที่เดินทางครับ นะสำหรับนักเตะที่เดินทางไปก็ลิเวอร์พูลก็มีการประกาศรายชื่อนะครับ เดินทางไปแบกาโมประเทศอิตาลีนะฮะ ก็จะมีอาริซงเบเกอร์โกเมสเอนโดฟานไดนะครับโกนาเต้ดีอาร์สนูนเยสแมคคลิเตอร์ซาร่าอาเดรียนเคอร์ติสโจนนะครับกักโบเอเลียดโชตา ซิมิการ์โรเบิร์ตสันกาเฟนแบกคลาร์กแมคคอนเนลเคเลเฮอร์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเจเดนดันส์แล้วก็จาเรลคอนซ่าก็คือทั้งหมดยี่สิบสี่คนที่เดินทางไป บายเซติดเขาบอกว่าไม่ได้เดินทางไปด้วยเหตุผลเรื่องของ นักเตะมันยังไม่ได้ฟิตเต็มถังอ่ะ ก็มันจะเป็นต้องเดินทางไปอยู่บ้านดีกว่าอยู่ลิเวอร์พูลซ้อมเนี่ยความฟิตอยู่ที่ลิเวอร์พูลต่อดีกว่าคือย้ำนะว่าเราไม่ต้องแปลกใจว่าไม่มีชื่อ บายเซติดนะครับ เออต้องย้ำแบบนี้คือนักเตะมันเจ็บไปนานแล้วมันกลับมามันยังไม่ฟิตอ่ะ แล้วมันก็ยังไม่ได้ลงเลยมันอยู่บนมานั่งมาหลายนัดแล้วเพราะว่า มันต้องการความฟิตต้องเรียกความฟิตต่อให้เข้าใจกันตรงกันแบบนี้นะครับ โอเค ทีนี้มาดู line up ที่คาดนะครับจาก WhoScored อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะในส่วนของอาตาลันต้าเนี่ยมีตัวเจ็บเพิ่มอีกคนหนึ่งก็คือล่าสุดเป็นเซอักโคลาซินักนะครับที่เจ็บเพิ่มมาแล้วก็รวมถึงกับคนที่เจ็บก่อนหน้านี้ก็คือกองหลังตัวเต็กตัวเก่งนะครับจอร์โจสคาวินีนะ ส่วนฝั่งลิเวอร์พูลเราก็ตามนั้นครับตอนนี้ตัวเจ็บเหลือแค่สามคนแล้วนะ เออถ้านับตัวเจ็บจริงๆนะก็คือมาติปเตียโก้คันทาร่าแล้วก็คอนเนอร์แบดลี่นะครับ เอาฝั่งเราเป็นหลักแล้วกันนะ สี่ สาม สาม ครับ ฮูสกอร์คาดว่าอาริซงเบเกอร์เฝ้าเสาก็ต้องเป็นอาริซงอยู่แล้ว เพราะว่าอาริซงสัมภาษณ์แถลงก่อนเกมเนี่ยอย่างเงี้ยตัวจริงแน่นอนนะครับ อ่าเพราะแล้วก็นัดที่แล้วเล่นตัวจริงมาแล้วด้วยในลีกดังนั้นก็ไม่มีเหตุผลครับยังไงอาริซงเบเกอร์ต้องตัวจริงครับนัดนี้ โกนาเต้ฟันไดผมก็ภาวนาขอให้เป็นเซตนี้ครับนะครับ แล้วก็อาโนแบ็คขวา อ่าก็ต้องอาโนแหละครับเพราะว่ากลับมาแล้วแบดลี่ก็เจ็บด้วยแบ็คซ้ายอาจจะเป็นโรเบอร์สันครับนะต้องจัดเต็มสามกองกลางนะครับเอนโดแม็คคลิสเตอร์เคอร์ติสโจนแต่อันเนี้ยผมรู้สึกว่าจะไม่ใช่โจน ผมรู้สึกว่าจะเป็น โซบอสไลน์นะครับน่าจะเป็นโซบอสไลน์เอนโดแม็คคลิสเตอร์มากกว่านะครับส่วนสามแนวรุกครับโมซาร่าโชต้าแล้วก็โคดิกาโปนะครับอ่าอันนี้คือสามแนวรุก อืม ก็เป็นไปได้ไหมน่าจะ น่าจะป่ะเออก็อาจจะเป็นไปได้อาจจะเป็นไปได้ถ้าครอปจะพักนะแต่ว่ามันก็ยังมีดีอาร์ตผมว่าคนที่ควรโดนพักนั้นเนี่ยน่าจะเป็น นูนเยสอะให้นั่งบ้าง นะให้โชต้าลง แล้วก็มาดูซิว่ากักโปจะได้ลงไหมช่วงหลังกักโปก็เล่นดีอ่ะเดี๋ยวดูว่าจะออกมาเป็นเซตนี้จริงหรือเปล่านะครับ อ่าแต่ถ้าถ้าผมดูจากในเซตนี้นะผมติดใจแค่เอาโจนออกคนหนึ่งเอาโซบอสไซลงก่อนนะครับ มาดูบทสัมภาษณ์จากเจอร์เก้นคล็อปกันนะครับเจอร์เก้นคล็อปให้สัมภาษณ์นะครับว่าเรายังมีหนึ่งเกมให้เล่นก็คือคืนนี้คือเป็นเกมแก้ตัวเกมสุดท้ายนะครับแบบมันคือเล็กเล็กที่สองอ่ะเดี๋ยวได้รู้กันว่าจะพลิกได้ไม่ได้ดังนั้นเราจะต้องโฟกัส หนึ่งแสนเปอร์เซ็นต์ นะครับบอกนะ เราจะต้องโฟกัสเกมนี้กัน หนึ่งแสนเปอร์เซ็นต์ สิ่งแรกที่เราต้องทำคือเราต้องเล่นให้ดีกว่านัดแรกเยอะๆเลย much better เลยนะครับต้องดีกว่านัดแรกเยอะๆเราเป็นทีมที่เล่นบอลเป็นระบบแต่เกมแรกเนี่ยเราเล่นกันได้แย่มากถ้าอยากชนะคืนนี้อย่างแรกเลยเราจะต้องพยายามไม่เสียประตูนี่คือโจทย์แรก นี่คือส่วนหนึ่งของแผนในคืนนี้และเราต้องเล่นให้ดีที่สุดในแนวทางของเรามารอดูกันว่ามันจะเป็นยังไง อย่างที่สองครับคล็อปพูดถึงเรื่อง man mark ครับ นะระบบ man mark ที่นัดที่แล้วเราเจออตาลันตาแล้วเราเล่นไม่ออกนะ เขาบอกว่า man mark ไม่ใช่ปัญหาเราเล่นกับอตาลันตาเมื่อสี่ปีที่แล้วอตาลันตาก็เล่น man mark พวกเขาก็เล่นแบบนี้แหละ พวกเขาเล่น man mark ได้ดีแต่เราเองก็เล่นได้แย่ด้วยเช่นกันยกตัวอย่างจริงๆตอนที่เราเจอแมนยูไนเต็ดเนี่ย เราเราก็สร้างโอกาสได้เพียบเลยแต่เราจบสกอร์กันไม่คม เกมนั้นเนี่ยแมนยูก็เล่น man mark เหมือนกันแต่เราก็ยังสามารถเล่นได้ดีแล้วก็หมายถึงว่าสามารถสร้างโอกาสได้อะ ต่างจากเกมอตาลันต้าที่เราสร้างโอกาสไม่ได้ ดังนั้นผมถึงบอกว่า man mark ไม่ใช่ปัญหาปัญหาอยู่ที่ตัวเรา เราแค่ต้องทำให้ดีกว่าเดิมเยอะๆนะ เกมนี้เรามีการวิ่งหาอ่ะเกมที่แล้วเนี่ยที่เราแพ้มา ศูนย์สาม เนี่ยเรามีการหาช่องในการวิ่งกันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก อืม เรายังวิ่งหาพื้นที่กันไม่ดีเท่าไหร่นะ โดยเฉพาะพื้นที่สำคัญ เราเลยสามารถสร้างเราเลยสร้างปัญหาให้กับอตาลันต้าได้น้อยมาก เราต้องแก้จุดนี้ แต่โจทย์คืนนี้มันไม่ง่าย เราต้องพยายามไม่เสียประตูและยิงประตูพวกเขาให้ได้ ถ้าคืนนี้ที่แบกาโมอตาลันต้าเข้ารอบได้ เราก็จะยินดีกับพวกเขา เพราะพวกเขาเหมาะสม พวกเขาเล่นได้ดีมาก แต่ถ้าพวกเขาไม่เข้ารอบ นั่นแปลว่ามันอาจจะมีบางสิ่งที่เป็นสิ่งพิเศษเกิดขึ้น เดี๋ยวมารอดูกันในค่ำคืนนี้ มาดูอาริซงเบเกอร์พูดกันบ้าง ผมเอาประเด็นนี้แล้วกันนะ อาริซงพูดว่าเกมนี้มีนักข่าวถามไหมมัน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 คล้ายไหมกับเกมที่พลิกเจอบาซ่านัดแรก สามศูนย์ แล้วก็พลิกกลับมาชนะ สี่ศูนย์ เนี่ย อาริซงบอกว่ามันมันคล้ายกันในเรื่องของสกอร์ นัดแรกแพ้มา ศูนย์สาม เหมือนกัน แต่สิ่งที่ต่างคือ นัดสองอ่ะตอนนั้นเจอบาซ่าเราเล่นในบ้าน แต่ครั้งนี้เราไปเล่นเกมเยือน ซึ่งมันก็น่าจะมีความยากกว่าในคนละแบบกัน แถมเล่นกันคนละรายการ อันนั้นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก อันนี้ยูโรปาลีก ดังนั้นมันก็มีมุมที่ต่างกันหลายเรื่องเหมือนกัน แต่ในทุกๆการ comeback ของวงการฟุตบอล สิ่งหนึ่งที่จะสามารถเกิดขึ้นได้คือคุณต้องเชื่อมั่นในตัวเองว่ามันจะเกิดขึ้นได้ มันถึงจะมีโอกาส อาตาลันต้าโชว์ให้เราเห็นในเกมแรกที่แอนฟิลด์แล้วว่า พวกเขาเป็นทีมที่มีคุณภาพแค่ไหน เกมนี้ยังคงเป็นเกมที่ยาก แต่เรามีเป้าหมายของเราก็คือการพัฒนาฟอร์มให้ดีกว่านี้ อ่า นี่ก็คือสิ่งที่อาริซงเบเกอร์สัมภาษณ์ไว้เมื่อวานนี้นะครับ ส่วนจานเปียโร กัสเปรินีนะครับ ก็เป็นกุนซือของอาตาลันต้านะ ก็ยืนยันว่าพวกเขาจะไม่ประมาทลิเวอร์พูลเขาจะมองว่าเกมนี้คือจุดสตาร์ทคือ ศูนย์ศูนย์ ไม่มองว่าชนะมา สามศูนย์ เขาบอกว่ามันเป็นการเจอทีมลิเวอร์พูลเป็นทีมระดับท็อปอะแล้วก็เป็นหนึ่งในเกมที่ต้องเล่น แล้วมันเป็นเกมที่เขา biggest biggest game in the club history นะครับ ก็คือเป็นเกมที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสรอตาลันต้าเกมหนึ่งคือต้องพยายามผ่านลิเวอร์พูลให้ได้ เออคือเขาเขารู้ว่าลิเวอร์พูลเป็นทีมที่ชอบ comeback อย่างเงี้ยเขาก็เลยจะไม่ประมาทดังนั้นคืนนี้ไม่ง่ายครับ คู่แข่งเขาก็ลงได้สัมภาษณ์แบบนี้ไม่มีคำว่าประมาทอยู่แล้ว แต่มันอยู่ที่ตัวเราครับว่าเราต้องแบบรีดฟอร์มศักยภาพให้ที่ดีที่สุดออกมาให้ได้ ต้องลืมฟอร์มแย่ๆหลายๆนัด แล้ว come ฟอร์มเก่งกลับมาให้ได้ ครั้งล่าสุดเกมกับบาร์ซ่าเนาะตอนนั้นก็มีโมซาลาห์ที่ never give up นะ เราเคยทำได้ มาดูซิว่าครั้งนี้จะทำได้ไหม มันความยากมันต่างกันตรงที่ครั้งนี้เป็นเกมเยือนครับ แต่ว่าอีกหนึ่งอันที่ผมชอบมากก็คือลูอิสสตีลนะครับ ลูอิสสตีลเนี่ยเป็นนักข่าวสายหงแดงก็คือคืนนี้เขาไปทำข่าว เขาเดินทางไปที่อิตาลีนะครับที่เมืองแบกาโมด้วยนะครับ อ่า นี่เขาก็ถ่ายรูปนะที่เมืองแบกาโมมาให้ดู แล้วเขาก็บอกว่าสำหรับค่ำคืนนี้นะครับที่แบกาโมสำหรับลิเวอร์พูลคือ Mission Improbable นะครับ หรือแปลเป็นไทยคือภารกิจที่ ไม่น่าจะเป็นไปได้ หรือว่าเป็นไปได้ยากอารมณ์ประมาณนั้น improbable อ่ะ อ่าเป็นไปได้ยากอาจจะเป็นไปไม่ได้ แต่แต่เขาก็วงเล็บครับ but not mission impossible นะครับ มันไม่ใช่ว่า แต่มันไม่ใช่ว่าเป็นภารกิจที่เป็นไปไม่ได้ แค่เป็นไปได้ยากหรือไม่น่าจะเป็นไปได้ แต่ไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้ อ่าสำหรับ Tomorrow Night at Atalanta นะครับ นี่เลยครับ ก็ตามนั้นแหละครับ โอกาสอาจจะยากอาจจะน้อยนิด แต่การเชียร์ฟุตบอลถ้ามันมีความหวังแม้แต่เล็กน้อย มันก็ยังมีจุดมุ่งหมายเนาะแต่ถ้าเราไม่มีความหวังไม่มีความเชื่อ มันก็เชียร์แบบไร้จุดมุ่งหมายนะครับ มาดูกันที่เรื่องราวของรูเบนอโมริม คือต้องบอกก่อนนะครับว่า สายข่าวที่รายงานเนี่ย มาจาก Indy Kaira News ซึ่งเป็นสายข่าวที่ผมก็มักพูดอยู่ประจำว่าเป็นสายข่าวสายเต้า แต่มันเต้าเรื่อยๆมาแล้วมันก็ยังมีคนที่ตามดูติดตามเขาอยู่เรื่อยๆ เพราะว่าผู้ติดตามก็หลัก สี่แสนคนอ่ะแต่มาดูกันหน่อย เดี๋ยวผมจะวิเคราะห์ให้ฟังว่า ไอสิ่งที่ Indy Kaira News รายงานมันมีหลายจุดที่ผมรู้สึกว่ามันทะแม่งทะแม่งอ่ะแต่ดูสิ่งที่เขารายงานก่อน เขารายงานนะครับว่ารูเบนอโมริมเนี่ยได้มีการเขาบอกว่า interview ครับ หรือว่าการนัดนัดสัมภาษณ์เลยครับ นัดคุยนัดสัมภาษณ์ที่โปรตุเกสครับ เขาใช้คำว่า has taken place ซึ่งน่าจะหมายความว่าเกิดขึ้นไปแล้วที่โปรตุเกสด้วย อันนี้คือข้อแรกนะครับ บรรทัดที่สองครับเขาบอกว่าไมเคิลเอ็ดเวิร์ดครับ คือคนที่นำในการเจรจา แล้วก็ไมเคิลเอ็ดเวิร์ดชื่นชอบ very impressed นะครับ ชื่นชอบประทับใจอโมริมมากๆนะ บรรทัดที่สามครับ paragraph ที่สามครับ เขาบอกว่านะเราเนี่ย เขาบอกว่าเขาเข้าใจสิ่งที่เขาได้รับ เขาใช้คำว่า we we คือคือข้อมูลที่เขามี เขาบอกว่าข้อมูลที่ผมได้รับมาก็คือรูเบนอโมริมรู้สึกกังวลนะเขาใช้คำว่า very concerned with the current midfield at แอล เอฟ ซี เลยครับแบบกังวลถึงคุณภาพกองกลางหรือกังวลถึงแดนกลางลิเวอร์พูลมากๆนะอ่า elite defensive midfield นะครับ หรือว่า midfield midfield ตัวรับระดับสูงอ่ะคือหนึ่งในสิ่งที่ one of his request คือหนึ่งในสิ่งที่เขาบอกตอนสัมภาษณ์ว่าอยากได้กองกลางตัวรับชั้นสูงสักคนหนึ่งนะ ถ้าผมไปเป็นผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลอ่า นี่คือข้อมูลจาก Indy Kaira News ทีนี้ผมจะวิเคราะห์ให้ฟังว่ามันประหลาดหนึ่งเลยผมอย่างที่ผมบอกผมติดตาม Indy Kaira News พยายามติดตามเพื่อดูผลงานดูความเต้าของมันว่ามันจะเต้าไปมันเต้าเรื่อยๆอยู่แล้วนะนานๆทีมันก็ถูกทีนึงอ่ะแต่เราลองดูสิ่งที่ประหลาด อย่างแรกเลยอโมริมเพิ่งพูดหยกๆเลยนะฮะกับสื่อว่าเขาไม่ได้สัมภาษณ์กับกับลิเวอร์พูลไม่ได้ไปสัมภาษณ์เขาโฟกัสกับลิสบอนเท่านั้น ตอนนี้เขากำลังพาทีมลิสบอนไปเป็นลุ้นแชมป์สองรายการอ่ะเขาไม่ได้มาโฟกัสเรื่องพวกนั้นอยู่แล้วนะแล้วก็ไม่ได้ไปบรรลุข้อตกลงใดๆกับลิเวอร์พูลด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่จับโป๊ะเขาใช้คำว่ารูเบนอโมริม interview ล่าสุดเนี่ยมันไม่ใช่ ถ้าจะเออแต่ถ้าสมมติมันใช้คำว่าคุยกับเอเย่นของรูเบนอโมริมอันนี้เป็นไปได้เพราะเอเย่นคือคนที่คุยแทนแต่ใช้คำว่าคุยกับอโมริมโดยตรงเลยเนี่ยประหลาด อันนี้คือเรื่องประหลาดครับ ถูกไหม แล้ว คิดดูอโมริมก็เพิ่งพูดแล้วก็เพิ่งแบบจะเอาตัวเองใส่ไอ้โม่งชุดดำมาคุยกับลิเวอร์พูลเหรอทั้งๆที่ตัวเองก็ต้องโฟกัสกับการพาลิสบอนคว้าดับเบิลแชมป์จบจบซีซั่นนี้ให้ได้ก่อนถูกไหมครับ เออไอคุยผ่านเอเย่นนะอันนั้นเป็นไปได้คุยเบื้องต้นคุยเรื่องค่าเหนื่อยที่ต้องการเป็นไปได้แต่นี่มาถึงขั้นที่ว่า คุยเรื่อง กังวลเหลือเกินมิดฟิลด์ลิเวอร์พูลยังยังขาดนะขาดกองกลางตัวรับระดับท็อปคนนึงนะขอได้ไหมถ้าผมไปซื้อกองกลางตัวรับให้หน่อยถามว่ามันเป็นไปได้ไหมโอเคถ้าคุยกันจริงอาจจะเป็นไปได้แต่ผมยังเชื่อว่าเขายังไม่ได้คุยกัน แล้วก็สิ่งที่อโมริมต้องเป็นห่วงอย่างที่ผมบอกเลยห่วงทีมตัวเองก่อนลิสบอนอย่าเพิ่งมาห่วงกองกลางลิเวอร์พูล very concerned with current midfield ลิเวอร์พูลอ่ะ แล้วก็ request elite defensive midfielder อ่ะต้องการกองกลางตัวรับ ระดับชั้นสูงคนนึงอ่ะเออ ผมว่าแม่งคือสิ่งที่อินดี้คาร์นิวแม่งแบบเขียนขึ้นมาด้วยความรู้สึกหรือเขียนขึ้นมาด้วยสิ่งที่น่าจะเป็นชัดๆเลยแต่ว่า ผมว่าผมไม่เชื่อว่ามันมีข้อมูลอ่ะ <laughs> มันจะเอาแหล่งข่าวมาจากไหนวะ เออ อ่ะแต่เดี๋ยวก็รอดูแล้วกันว่ามันจะเป็นยังไงนี่ผมวิเคราะห์ให้ฟังว่ามันมีเรื่องทำแม่งทำแม่งแบบนี้แล้วก็เออลืมบอกไป ถ้าเราอ้างอิงจากสายข่าวหงแดงซึ่ง สายข่าวหงแดงมีบีฟจากวงในสโมสรลิเวอร์พูลรวมไปถึงฟาบริซิโอโรมาโนที่เป็นนักข่าวที่มีความน่าเชื่อถือสูงมากๆทั้งสองแหล่งข่าวยืนยันตรงกันว่าลิเวอร์พูลอ่ะไม่ได้สนใจมิดฟิลด์สักเท่าไหร่นักในซัมเมอร์นี้เพราะว่าซื้อมาเยอะแล้วแล้วมิดฟิลด์เต็มทีมไปหมด นั่นคืออย่างแรกสอง เอ่อตัวรุกเต็มไปหมดอ่าสิ่งที่ลิเวอร์พูลไป scout อยู่ตอนนี้ส่วนใหญ่จะเป็นตัวรุกกับกองหลัง ที่แบบว่า scout หนักๆเป็นตัวรุกกับกองหลังครับดังนั้นมันค่อนข้างแย้งเลยฮะเห็นไหมหลายอย่างหลายข้อมากมันแย้งกับสิ่งที่อินดี้ไคลานิวรายงาน นี่ก็ชี้แจงให้ทราบกันเนาะส่วน ยูเลียนนาเกลมันเนี่ยนะครับเอเย่นของนาเกลมันออกมาพูดล่าสุดนะครับอันนี้ก็เป็นการแสดงให้เห็นนะว่าลิเวอร์พูลเราถ้าใครหวังนาเกลมันน่าจะหวังยากแล้วนะครับเอเย่น confirm เองว่าคุยกับบาเยิร์นอยู่ แล้วก็เดี๋ยวจะทำการตัดสินใจอนาคต อนาคตภายในไม่กี่วันข้างหน้านี้ตัดสินใจให้เร็วที่สุดว่าจะยังไงกันต่อภายในเอาง่ายๆหรืออย่างช้า จะต้องตัดสินใจอนาคตว่าจะไปบาเยิร์นหรือจะอยู่กับทีมชาติเยอรมันต่อเนี่ย ภายในเดือนเมษายนนี้ ดังนั้นเอาไอ้ นาเกลมันเนี่ยลิเวอร์พูลน่าจะหวังยากแล้วบาเยิร์นน่าจะใกล้คว้าไปแดกแล้วถ้าให้พูดกันตรงๆนะฮะ ส่วน อันนี้เป็นบทวิเคราะห์จากสื่อนะครับอย่าง Anfield Watch นะครับโดยนักวิเคราะห์นะครับอย่างแซมแม็กควายเขาวิเคราะห์ว่า ถ้ามีข้อเสนอยื่นเข้ามาซื้อหลุยส์ ดีอาซเจ็ดสิบห้าล้าน เป็นอะไรที่ไม่เลวเลยลิเวอร์พูล ถ้ามีโอกาสก็ควรจะคว้าเอาไว้นะครับควรสละหลุยส์ดีอาร์ตคนหนึ่งซึ่ง บอกว่าเขาวิเคราะห์ให้ฟังว่า why it could be the time to sacrifice หลุยส์ดีอาร์ตก็คือ ทำไมมันถึงเวลาแล้วที่ควรจะสละ เสียสละหรือหรือว่าขายดีอาร์ตทิ้งเหมาะสมในเวลานี้เพราะอะไรอะแซมแม็กควายเขาวิเคราะห์ให้ฟังแบบนี้ครับ แซมแม็กควายบอกว่าหนึ่งเลยโอเคตอนนี้ถ้าดูตามกระแสข่าว เปแอสเช ดูท่าจะสนใจจริงๆนะ แต่ข่าวที่ไปคุยกับ เปแอสเช นั้นเนี่ยน่าจะคุยกันจริงๆเอเย่นอะไปคุย ตัวแทนของทาง เปแอสเช มาคุยกับเอเย่นของดีอาร์ตน่าจะคุยกันจริงๆ ส่วนหนึ่งก็คือคุยไว้ด้วยเผื่อทางหนีทีไล่ในการย้ายทีมสอง ก็เป็นการกดดันเรื่องสัญญาฉบับใหม่กับลิเวอร์พูลในการเพิ่มค่าเหนื่อยด้วย ลิเวอร์พูลมีแผนคุยสัญญากับพวกซาร่าฟานไดเทรนต์เป็นอันดับแรกเพราะสามคนนี้สัญญาเหลือแค่ปีเดียว นะต้องคุยก่อนส่วนดีอาร์ตเรายังไม่รู้ว่าจะคุยต่อเลยไหมแต่สัญญาดีอาร์ตมันยังเหลือเยอะไงสัญญามันยังเหลืออีกสามปี อย่างไรก็ตามครับหากเจ้าตัวอยากย้ายจริงถ้าข้อเสนอเข้ามาเป็นราคาที่ดีเช่นเจ็ดสิบห้าล้านปอนด์การขายแซมแม็กควายบอกว่าไม่ใช่เรื่องเลวร้าย เขาเป็นนักเตะที่ฝีเท้าดีเหมือนกันนะดีอาร์ก็บอกไม่ใช่ว่าฝีเท้าแย่ฝีเท้าดี ปีแรกย้ายมาตอนมกราจำได้ไหมมกราสองพันยี่สิบสองก็โอ้สร้างความแตกต่างให้กับเราได้เยอะมาก นะแต่ เมื่อดูจากตัวเลขการทำประตู ตั้งแต่วันแรกที่มาจนถึงวันนี้ จำนวนการทำประตูของดีอาร์เนี่ย ถ้าเทียบกับปีกซ้ายด้วยกัน คนก่อนหน้านี้อย่างมาเน่ตอนมาเน่ peak ตอนนี้ดีอาร์ peak นะเราต้องบอกว่าตอนนี้ดีอาร์ peak เทียบกับมาเน่ตอน peak สู้มาเน่ไม่ได้เลย ในปีกฝั่งซ้าย เขาไม่ได้อยู่ในสถานะเดียวกับมาเน่ที่ดีจน drop ไม่ได้มันไม่ใช่แบบนั้นเลยเทนเพิ่งบอกกับสื่อว่ามาเน่เนี่ยคือปีกที่น่ากลัวที่สุด อ่าเพิ่งบอกกับเพิ่งสัมภาษณ์กับแกเร่นีวิวในรายการ Overlap นะครับว่าโอ้ถ้าให้เลือกปีกซ้ายคนหนึ่งที่แบบดวลด้วยแล้วน่ากลัวเนี่ย ดวลกันในสนามซ้อมเนี่ยโอ้โหมาเน่เลย โชคดีมากๆที่ผมไม่ต้องไปดวลกับมาเน่ในการแข่งจริงๆอ่า มาเน่เป็นปีกเนี่ยอันนี้อ่าสิ่งที่ สิ่งที่เทรนต์บอกนะมาเน่บอกว่าเอ้ยเทรนต์บอกว่ามาเน่เนี่ยเป็นปีกที่ร่างกายแข็งแรงเป็นปีกที่กระโดดสูงเป็นปีกที่เร็วและจบสกอร์ได้ดีจบสกอร์ได้สองเท้าอันตรายตลอดเวลา ทีนี้แซมแม็กควายวิเคราะห์ให้ฟังต่อครับว่าค่าเฉลี่ยการทำประตูของมาเน่ ส่วนใหญ่นะ จะเกินสิบห้าประตูต่อซีซั่นโดยค่าเฉลี่ย และมีหลายซีซั่นที่ยิงเกินยี่สิบประตูนี่ยังไม่รวมแอสซิสต์ด้วยนะ อ่า แล้ว นะครับ ในขณะที่หลุยส์ดีอาซเนี่ยอย่างซีซั่นเนี้ยตอนนี้ยิงในลีกไปแปดลูก เอาแค่ในลีกอย่างเดียวนะไม่รวมรายการอื่นนะ ซึ่งเป็นสถิติที่ดีที่สุดของหลุยส์ดีอาซแต่ขนาดดีที่สุดอะยังเทียบกับมาเน่ โดยค่าเฉลี่ยไม่ได้เลย ดังนั้นเนี่ยหากมีเจ็ดสิบห้าล้านปอนด์ยื่นเข้ามาตามข่าวว่าว่าลิเวอร์พูลตั้งค่าตัวไว้เจ็ดสิบห้าล้านปอนด์เนี่ย ก็น่าขาย และ เขาเขียนลงท้ายไปเลยนะครับว่าเนี่ยมัน เมื่อเทียบกับมาเน่อะมาเน่ยังยังเป็นคนที่ไม่ควรขายมากกว่าด้วยซ้ำแต่มาเน่ไปเราไปขายตอนที่เขาโรยแล้วไงสามสิบแล้วสามสิบเอ็ดแล้วแต่อันนี้เขาเทียบให้ฟังว่าแบบอย่างมาเน่ตอน peak อันนั้นขายไม่ได้ซึ่งเราก็ไม่ขายไงมาเน่มัน peak มาก แล้วเขาก็บอกว่า คิดดูแล้วกันถ้าเราได้เงินสักเจ็ดสิบห้าล้านปอนด์เราก็ได้กำไรแล้วแล้วก็เงินนี้เขาบอกว่า in hands of Edward ก็คือ Michael Edward แล้วก็ Richard Hughes เจ็ดสิบห้าล้านปอนด์เนี่ย could go a long way มันน่าจะนำไปใช้จ่ายอะไรได้แบบยาวๆหรือว่า คือเขาเขาประมาณว่าเชื่อมั่นในไมเคิลเอ็ดเวิร์ดหรือว่า ริชาร์ดฮิวได้เลยว่าน่าจะซื้อตัวที่แบบทดแทนดีอาร์ตได้แบบว่าไม่มีรอยต่อแล้วก็อาจจะหาคนที่มีจำนวนการทำประตูหรือว่าพื้นที่สุดท้ายที่ดีกว่าหลุยส์ดีอาร์ตได้ด้วย นี่คือสิ่งที่ บทวิเคราะห์จากสื่อรายงานนะครับเห็นด้วยไม่เห็นด้วยก็ลอง ลองแสดงความเห็นเข้ามา ข่าวลือนะครับจากจาเก้ทาบอตครับอันนี้ก็ฟังหูไว้หูนะครับยังเป็น tier ระดับกลางๆลงไปค่อนข้างล่างๆบอกว่าลิเวอร์พูลกับนิวคาสเซิลครับ จะมาร่วมล่าดิโอมงเด้แต่หนึ่งสิ่งที่ผมยืนยันเพื่อนๆได้นะว่าเราสนใจดิโอมงเด้จริงๆแต่เขาก็ขึ้น exclusive แหละว่าลิเวอร์พูลก็จะเอาด้วยเป็นหนึ่งในเป้าหมายที่จะซื้อเนี่ยไออย่างกองหลังเนี่ยมันเป็นหนึ่งในแผนงานลิเวอร์พูลอยู่แล้วว่าอยากซื้อหนึ่งคนอันนี้ไม่แน่นะ อาจจะยังเป็นไปได้มากกว่าไอกองกลางด้วยซ้ำนะครับในความรู้สึกผมนะ ส่วน เอ่อ เรามีข่าวกับกองหลังไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเมื่อวานนี้กับแดเนียลปาโชนะครับซึ่งวันนี้ฟอร์เรนแพทเทนเบิร์ก confirm เพิ่มเติมนะครับว่าถ้าแดเนียลปาโชย้ายนะครับซึ่งมีลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลสนใจเนี่ย ทางแฟรงก์เฟิร์ตนะครับก็เล็งคนในภาพนี้เป็นตัวแทนครับ ก็คือคูริกราคิสนะครับ อ่าเป็นกองหลังของ พี โอ เอ เค ทีมจากกรีซนะครับ เออสิ่งที่ยังไอ้นี่ไม่ได้คือเรื่องของค่าตัว นะสโมสรต้นสังกัดต้องการสิบสามล้านแต่ว่าทาง เอ่อแฟรงก์เฟิร์ตต้องการจ่ายแค่ เจ็ดถึงแปด ล้านซึ่งก็ยังต่ำไปก็ต้องยังพูดคุยกันต่อครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าแดเนียลปาโชไม่ย้าย เขาก็จะไม่ซื้อคนนี้แต่ไปไปมาๆคนนี้ก็เหมือนจะเป็นคนที่ อยู่ในสนามที่ลิเวอร์พูลส่ง scout ไปดู เออเราทราบกันดีผมเคยรายงานวันสองวันก่อนนี่แหละว่าลิเวอร์พูลส่ง scout นะครับไปดูในเกมที่คลับบรูชเจอกับ พี เอ โอ เค ตะกี้เนี่ย แล้วรายงานก่อนนั้นเนี่ยบอกว่าลิเวอร์พูลไปดูแบ็กซ้ายวิงแบ็กซ้ายของคลับบรูชผมลืมชื่อแล้วใครก็ผมลืมชื่อนะ ทีเนี้ย เขาบอกว่าลิเวอร์พูล ที่ไปดูอ่ะก็คือก็จะได้เห็นนักเตะทั้งคลับบรูชแล้วก็ พี โอ เอ เค ด้วยอาจจะ scout ไอ้พวกตัวกองลงกองหลังของ พี โอ เอ เค อยู่ก็ได้เขายืนยันว่ามีหลายสโมสรแบบส่งเอาแค่ในพรีเมียร์ลีกอย่างเดียวเนี่ย สิบสองทีมที่ส่งรายชื่อ scout ไปขอดูแล้วก็มีทีมจากอิตาลีสเปนฝรั่งเศสเยอรมันอะไรไปดูเพียบเลยมีแฟรงก์เฟิร์ตด้วย อันนี้ข่าวที่เขาเขียนในเว็บไซต์ของทางกรีซเลยนะครับ Sport Time นะฮะ เนี่ย เออ ก็ ไม่แน่ พรุ่งนี้เราก็ scout scout ดูอยู่ฮะ แต่ scout อาจจะแค่ scout เฉยๆติดตามดูพัฒนาการเฉยๆอาจจะไม่เอาก็ได้เดี๋ยว เพราะว่าเป้าหมายมันก็มีทั่วโลก scout มันถูกกระจายไปอยู่ทั่วโลกทั่วยุโรปอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็แค่เห็นหลักฐานบางอย่างนะครับ ส่วนอันนี้ครับสีสันทิ้งท้ายครับ นะ สองคนนี้ยังคง มีความเป็นพ่อแง่แม่งอนนะครับ ดูโมซาร่าครับเดินเข้ามาเอาตีนเตะ ก้นของ อ่าเทนอาโนเทนอาโนไม่สนใจครับ แล้วเดินมาไกลๆค่อยหันไปดู นี่ด้วยสายตาที่เครียดแค้นนะฮะสองคนนี้เขาเป็นคู่กัดกันนะฮะ เออ ส่วนอีกอันนึง อันนี้เขาแซววีเนียอันนี้คือคลิปซ้อมเมื่อวานนี้นะของทีมลิเวอร์พูลเราที่คนเขาตัดมา เขาซอเขาแซววีเนีย ก็คือไอ้ฟันขาวๆอ่ะที่การไปเขาเรียกอะไรฟอกฟันอ่ะอ่าวีเนียใช่ไหม ตอนเนี้ยโซโบโซโบเออผมลืมพูดไป โซวอสไลครับเพิ่งไปทำวีเนียมาโอ้โหฟันขาวจั๊วเลยดูดิ ขาวแบบขาวขาวเขาล้อเลยฮะว่าโอ้โหวีเนียนี่สุดยอดมาก เป็นไฮไลท์สำคัญของการซ้อมเมื่อวานนี้ ส่วนอันนี้ครับ อันไอรายการที่ไอที่มีพิธีกรดังญี่ปุ่นมาขอถ่ายเอนโดเนี่ย เอนโดก็พามาบ้านเลยครับ อันนี้เขาก็เหมือนตัดคลิปข้างในมาให้ดูนะ พามาบ้านครับ บ้านที่ลิเวอร์พูลนะ อาจจะไม่ใช่บ้านที่ซื้ออาจจะเป็นบ้านที่เช่าก็ได้แต่โอ้โหบ้านใหญ่ใหญ่โตเลยนะ แล้วก็หลังบ้านมีสวนใหญ่ขนาดนี้ฮะ แล้วก็มีโกเล็ก ๆ อันอยู่สองอัน แล้วก็มีลูกๆครับ ลูกๆใส่เสื้อลิเวอร์พูลแล้วก็เล่นฟุตบอลกันครับ ดู เออ เรียกได้ว่าแหมบ้านเขานี่โอ้โหสวนเตะบอลน่าจะสนุกเลยนะเนี่ยเอนโด นั่นแหละครับ โอเค ประมาณนี้ครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนจบคลิป ฝากกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งให้หน่อยจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารและส่วนต่างๆ วันนี้หมดเวลา ลาไปเพื่อนๆไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ